โปรแกรมนี้ยากนิดนึงนะครับ ก็สำหรับใครที่เป็นสายแข่งนะครับ ลองฝึกดูนะครับหลักๆจะเน้นในเรื่องของ core muscle แกนกลางลำตัวนะครับ กล้ามเนื้อกลุ่มนี้นะฮะออกกำลังกายต่อเนื่อง 3 นาทีนะครับ เริ่มจากท่า plank ธรรมดานะครับ ปรับระดับความยากโดยการยกเท้าไว้บนที่สูงนะครับ แทงเข่ามาตรงกลางหน้าอกนะครับ mountain climber นะครับ เกร็งแขน เกร็งไหล่ ท้องหลัง แล้วก็ขา เพราะฉะนั้นท่านี้ได้ทั้งตัวนะครับ ใครไม่ไหวทำกับพื้นก่อน ใครไม่ไหวเล่นระดับมือที่สูงกว่าเท้าจะง่าย อันนี้คือยากนะครับ ให้ดูบ่อยแล้วให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับ นักเรียนทำต่อเนื่องท่าละ 1 นาที โปรแกรมผมจะฝึก 3 นาทีต่อเนื่องลองดูนะครับ ขวาแล้วก็ซ้ายเล่นช้าๆค่อยๆวางนะครับ ปรับระดับให้ดี อันนี้ก้นโด่งไปหน่อยนะครับ ให้ตัวขนานพื้นนะครับ เกร็งหน้าท้องแล้วก็ขมิบก้นเล่นช้าๆดู 50 วินาทีผ่านไปนะครับ ถ้าใครไม่เล่นเป็นเวลาก็เล่นเป็นซ้ายขวานับ 1นะครับ เอาให้ได้ 20 3 เซตก็ได้เหมือนจำนวนครั้งที่ผมเขียนไว้ข้างบน ลองดูนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยจะเล่น 1 นาทีก็ได้ หรือว่าจะเล่นเป็น 20 ครั้งก็ได้นะครับ ถ้าเรามีความแข็งแรงที่มากนะครับ ลองลดเวลาพักดู เพราะฉะนั้นมันจะทำให้เรื่องของความฟิต แล้วก็ระบบหัวใจดีขึ้นนะครับ ท่าที่ 2 ต่อไปทำท่า plank เหมือนเดิม ขาไม่ขยับ ขยับแค่มือ ยกมือแล้วแตะวัตถุไปข้างหน้านะครับ มันคือการเคลื่อนไหวที่หลากหลาย ใช้ข้อมือข้อต่อหัวไหล่ เพราะฉะนั้นมันจะยากนิดนึงนะครับ ถ้าไม่ไหวให้พักแล้วก็เล่นต่อนะครับ อันนี้นักเรียนค่อนข้างเก่ง แล้วก็ค่อนข้างฟิตนะครับ ก็เลยสามารถออกกำลังกายต่อเนื่องได้นะครับ ดูนะครับ เหนื่อยเหมือนกันนะเนี่ย ถ้าเปิดเสียงให้ฟังก็จะเริ่มเหนื่อยเหมือนกันนะครับ เวลาผมก็จะไหลไปเรื่อยๆ ผมอยากจะให้ดูว่ากี่นาทีผ่านไปนะครับ ก็เล่นซ้ายขวานะครับ ขวาแตะวาง ซ้ายแตะวาง ซ้ายขวานับ 1 เล่น 20 ครั้งง่ายๆนะครับ เล่นวน 1 รอบ 1 รอบก็จะมี 3 ท่า โอเคนะฮะ อันนี้คือท่าที่ 2 นะครับ มองไปข้างหน้าทำท่า plank เหมือนเดิม ยากไปก็พัก เจ็บข้อมือก็ไม่ต้องเล่น เพราะว่าอันนี้โปรแกรมยาก นักเรียนคนนี้แข็งแกร่ง เห็นไหมเท้าจะเริ่มลื่นละนะครับ เวลาเราขยับตัวมากๆเนี่ย พอมันมีการเคลื่อนไหวปุ๊บ มันก็จะเริ่มโฟกัสหลายอย่าง มันก็จะงงๆนิดนึง เพราะฉะนั้นล็อกตัวนิ่งๆ ล็อกตั้งแต่สะดือลงไปเนี่ยไม่ต้องขยับ ขยับแค่มือ โอเค เปลี่ยนท่านะครับ นอนหงาย ท่านี้จะเป็นท่า reverse plank นะครับ ท่านี้ยากไม่แนะนำให้ทำตามเหมือนกันนะครับ เอาส้นเท้าวางไว้บนที่สูง และดันตัวขึ้นขนานพื้นนะครับ ดันตัวขึ้นเหมือนมองเพดาน แล้วก็ลงมาหายใจเข้า ขึ้นหายใจออกนะครับ ยากนะ แค่ทำกับพื้นบางคนยังทำไม่ได้เลย เพราะว่าใช้แขนเยอะ โดยเฉพาะ tricep แล้วก็ shoulder หัวไหล่ ยกตัวขึ้นมาหายใจออก ลงหายใจเข้า เห็นไหมรองเท้าลื่นนะครับ เวลาเราเล่นท่านี้เราต้องล็อกตัวดีๆ นิ่งๆ แล้วก็เทน้ำหนักให้ดีเห็นไหม ถ้าเทน้ำหนักมาข้างหน้าเยอะก็จะล้มแบบนี้ ต้องถอดรองเท้า แล้วก็พยายามเทน้ำหนักขึ้นลงตรงๆ ไม่พุ่งไปตรงหัวเยอะ แล้วก็ไม่ลงไปตรงเท้าเยอะ อารมณ์ขึ้นลงตรงเป็นแนวดิ่งนะครับ ยากนิดนึงก็จะฝึกกล้ามเนื้อแกนกลางลำตัวเหมือนกันนะครับ ท้อง นะครับ ขาด้านหลัง ก้นนะครับ แล้วก็แขน ลองฝึกดูนะครับ ไม่ยากไม่ง่ายนะครับ ขึ้นลงนับ 1 ทำ 20 ครั้งนะครับ เล่น 3 ท่านับเป็น 1 เซต แล้วก็พัก 2 นาที 3 นาที แล้วก็วนใหม่ เล่นแบบนี้ให้ได้ 3 เซตนะครับ ใครอยากเล่นเวลาก็ได้ หรือว่าใครชอบความท้าทายก็ลองดูนะครับ สู้ๆนะครับ